คนไทยนี่สุภาพได้ขนาดไหนกันนะ ซึ่งหัวข้อนี้นะครับ ก็ได้มีชาวจีนท่านหนึ่งครับ เขาได้โพสต์คลิปลงบนแอปพลิเคชันโต่วยินหรือ TikTok ของจีนนะครับ โดยเนื้อหาในคลิปเขาได้บอกว่า คนไทยนี่สุภาพได้ขนาดไหนกันนะ ไม่กี่วันก่อนเพื่อนเล่าให้ฟังว่า คนไทยสุภาพมากจนเขาไปอยู่ที่ไทยพักหนึ่ง กลับมาบ้านยังติดนิสัยโค้งหัวไหว้ขอบคุณไปทั่ว ฟังแล้วขำ แต่ก็เหมือนจะจริงนะ เพราะอย่างที่รู้กัน ไทยเป็นประเทศที่มีศาสนาพุทธเป็นหลัก คนไทยเลยมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เวลาเจอกันก็จะมีการไหว้หรือโค้งเล็กน้อย แถมถ้าไหว้แบบเต็มที่ มือยังยกสูงถึงหน้าผากได้เลย พูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตในไทย จากที่เราเคยอยู่ที่กรุงเทพมาถึง เจ็ด ปี คิดว่าพอจะมีอะไรมาเล่าได้บ้าง ส่วนตัวรู้สึกว่าการจราจรในกรุงเทพถึงจะดูวุ่นวาย แต่ก็เหมือนจะมีระเบียบในแบบของมันเอง ที่เจอแล้วประทับใจคือ แม้รถจะติดแค่ไหนก็แทบไม่ได้ยินเสียงบีบแตรเลย การแทรกเลนหรือขับปาดหน้าก็ไม่ค่อยเจอ